ไม่ใช่เหรอ อ่าเขาบอกว่าไง ตุ้ยแปลว่าไปใช่ไหม อ่าว่าไงต่อเจอเกอ
这个
เจอเกอ
这个
这个
学习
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 你有
几
你有
几门课
几门课？
几
อ่าเขาถามว่าอะไรเหมือน课แปลว่าหลักสูตร
门课。
学期แปลว่าอะไรนะภาคเรียนใช่ไหมอ่าพอจะแปลได้ยังภาคเรียนนี้คุณเรียนอะไร
คุณเรียนภาษาจีนกับเหล่าชื่อ
ภาคเรียนนี้คุณเรียนภา
คุณเรียน
เอ้ยน่ะอ่าเราคืองงคุณเรียนกี่หลักสูตรใช่ไหมกี่ใช่ไหมกี่แปลว่ากี่กี่หลักสูตรหรือว่ากี่วิชาใช่ไหมเรียน
ใช่
ใช่
หลายหลักสูตรก็ตายสิเนาะแล้วก็แปลว่าวิชาดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
เรียนกี่
ภาคเรียนนี้คุณเรียนกี่วิชาซานเหมินซานเหมินซานเหมินสามสามอะไร
ไม่รู้เลย
สามอะไรคะสามอะไรสามวิชาใช่ไหม
เหมือนซานเหมือน
อ่าซานเหมินสามวิชาใช่ไหมอ่ามี
สามฉ
语法อ่า语法คืออะไรคะไวยอะไร
มายา
ไวยากรณ์
อ่าไวยากรณ์
เอ๊ะ
口语
เฮ้ยเอ๊ะเราชื่อขนุ
口语
เดี๋ยวมาแล้วเราชื่อ
โคคืออะไรโคคืออะไรนะปากใช่ไหมโค语คืออะไรวิชาอะไรการพูดถูกต้องและเหอแปลว่าและทิงลี่คืออะไรคะการ
ครับ การฟัง
การฟังน้องซิงถูกต้อง
การฟังครับ ตาตาตา
การฟังนีเนอะ
คือ
你呢แปลว่าเธออะไร
แล้วเตอล่ะแล้วเตอล่ะ
เธอล่ะถูกต้องค่ะ โอ้ย
วอยา
我有
อวอโย
我有
四门课
四门课
四门课。
อ่าแปลว่าอะไรคะ
สี่วิชาเหรอฉันเรียนสี่วิชา
อ่า ฉันเรียนสี่วิชา ใช่ไหม เรียนวิชาอะไรบ้างก็ไม่รู้ อ่า แล้วคำแล้วต่อไปว่าไง你一个
一个
一个
一个อะไร
星期
อ่า 星期อะไรต่อ 星期อะไรคะ
有หรือเปล่า
有
有
อ่า 多少
有
多少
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 节课
เดี๋ยว
节课
节课？
ชมพู่อยู่ไหมเนี่ยทำไมชมพู่ค้างเนี่ย
ชมพู่แอบกินข้าวครับ
ข้าว
เออใช้มุกพี่ฟุกให้ใช้มุกพี่ฟุกเหรอพี่ฟุก
อ่า เมื่อกี้จริงๆ
โอ้
สต็อปมาแล้ว
เหมือนสต็อปเน็ตไม่ดีเลย
หายไปบ้าง
จู่ๆสต็อปก็หายสาบสูญ
อ่าแล้วก็หายมาแล้ว
อ่า อ่า เรียนต่อ เรียนต่อ你一个星期ใน ในอะไร星期แปลว่าอะไรนะ
我有心
สัปดาห์นี้ใช่
ฉับยายี
ไหนถึงนี่แล้วนะ
สัปดาห์นี้ปีนี้ชาติ
你一个星期ในหนึ่งสัปดาห์เธอมีเรียนกี่ กี่อะไร
วิชา
กี่วิชา
กี่วิชา
อ่า หรือว่ากี่บทเรียนเดี๋ยวคือแปลว่าบทเรียน เธอมีเรียนกี่วิกี่บทเรียนใช่ไหมคะ
บทเรียน
ครับ
อ่า
ยี่
วิเตอร์ตอบว่าไง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบยี่สิบบทเรียน
บท
อ่า ภาษาจีนว่าไงคะ
二十
เออสืออะไร เออสือเจีย
二十。
หรือ
ก็คือเจียครับเมื่อกี้คำตอบมันติดอยู่ที่ปลายลิ้นครับ
โอ้ เรียนตั้งยี่สิบบทก่อน ในหนึ่งสัปดาห์ทำไมเรียนเยอะจังเลยเนาะ
โห ยี่สิบบท ผม ขอ ตายดีกว่าถ้ายี่สิบบทอะนะ
อ่า
ตายเลยตาย
语法อ่าตามเราซื้อค่ะ语法
ยี่มา
อี
和
เหอ
口语
โหยี่
โอ้ย
口อ่าเหมยเหมือนปลาเจีย
เหมย
มันปา
ปา
อ่า ว่าไง 语法คืออะไรนะไวยอะไรนะ
ไวยากร
ไวยากรณ์
ไวยากรณ์
ไวยากรณ์กับ กับวิชาอะไรการพูด
เอ่อการพูด
การเจรจา
มีกี่บท มีกี่บท แปดบทใช่ไหม
แปด
อ่าแปดบท แต่ละวิชามีแปดบทใช่ไหมคะ อ่า
ใช่ค่ะ
หายโย อ่าตามเราซื้อค่ะหายโย
หาโย
还有
อ่า หายโยเรียงเสีย
เรียกเสีย
เรียงเสียทิ้งลี่
เกีย
ที
เสีย听力
อ่าว่าไงหายโยแปลว่ายังมี
ยังมี
ยังมีวิชาการอะไร ทิ้งลี่ การอะไร
การ
การฟัง
กด
การฟังอีกอีกกี่บท
ที่
อี
เรียง เรียงคือ
หนึ่งสอง
สอง
สองบท
สอง
ถูกต้อง
สอง
เกินสอง
ห้า
อ่า แล้วก็อะไรต่อเรียงเจีย
เสียงเสีย
ฮั่น
ฮะ
เสีย
ฮัลหลี่
จื่อฮั่นจื่อค่ะ ฮั่นจื่อเคอ ฮั่นจื่อแปลว่าอะไรนะน้องซิงน้องซิงตอบเมื่อกี้ฮั่นจื่อแปลว่าอะไรนะ
เป็นชื่อ ฮันชื่อ
อะไรจีนจีนนะ
อักษรจีน
ภาษาจีน
อักษรจีนอ่ามี
เอ
มีวิชาอะไรวิชาอักษรจีนอีกกี่บท
แล้วคือ
สอง
สองบท
สองบท โอ้ยทำไมเขาเรียนเยอะจังเลยเนาะ
เนอะ
อ่า อ่าอันนี้ถามปีเตอร์ว่าไง จีนเทียน
今天
今天你又
你
你有
有
โจจี
今天有
จีเจียข้อ
เออ
几节课？
เออ
โอ
อ่า จินเทียนแปลว่าอะไรคะ จินเทียนแปลว่าวันไหน
วันนี้
กินเทียน
วันนี้
วันนี้
ต้อง วันนี้ คุณ คุณอะไรโย
คุณมี
เรียนกี่บทเรียนเหรอ
คุณมี
คุณมีเรียนกี่อะไร กี่บท
บทเรียน
กี่บท
อ่าคุณมีเรียนกี่บทถูกต้อง
ยี่สิบบท
ยี่สิบบทเลยเหรอ
สามสิบห้าบท
อ่ะเรามาดูข้างล่างอ้าวหน้าจอเราซื้อเป็นอะไรเนี่ย
สร้าง
เป็นหน้าจอครับ
ไม่ใช่มันขึ้นอะไรก็ไม่รู้การเชื่อมต่อเครือข่ายแยก
โอ้ยเป็นเหมือนเมื่อวานเลยครับ
เนาะ
เมื่อวานก็เป็น เอ้ยหมายถึงเป็นเหมือนวันจันทร์นะครับ
การเชื่อมแยกเครือข่ายต่อการเชื่อมต่อเครือข่ายแยก
อ่า โอเค เอามาดู อ่าอันต่อไป สร้างอู่
上午
ตั้งอู่
เรียงเจีย
เตียงเจีย
เรียก เพลงเจีย
เสี่ยอู่
เตี้ยอู่
เที่ยว
เดียว
เรียงเจีย
เตียง
เพลงเจีย
อีก้ง
ก้ง
ซื่อเจีย
ซื่อเจีย
เออเจีย
อ่า สร้างอู่แปลว่าตอนไหน ตอนอะไร
ห้าโมงเหรอ
ตอน
ตอนเช้า
ตอนเย็น
ตอนเช้ามีกี่บท ตอนเช้ามีกี่บท
สองบท
สองบท
อีกแล้ว
สอง
สองบท
อ่า แล้วเซี่ยอู่ล่ะ
เตี้ย
ห้าบท
เซี่ยอู่คือตอนไหน
เตี้ย เตี้ย
ตอนเที่ยง
ตอน ตอนเที่ยงตอน
ตอนบ่าย ตอนบ่ายมีกี่บท
เราไม่เพียงครับ
สองบท
ตอนบ่ายมีกี่บท
ต้องรถ
ตอนบ่ายมีอีกสองบท อ่าอีก้งแปลว่าทั้งหมด
มีเจ็ดบท
หมดมีสี่บท
มีสี่บทใครตอบเจ็ดบทสองบวกสองได้เจ็ดเหรอ
<laughs>
ครับ
โคตรเก่งคณิตเลยเพื่อน
ใช่เขาเก่งกันนี้ สี่สิบเต็มห้าสิบอะ
ศูนย์ไม่มีค่าใช่ไหมเพื่อน
เออ สำหรับบางคนก็อาจจะไม่มีค่าแต่เราก็มีค่านะ
สี่เต็ม
ศูนย์มีค่าศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์
ศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์
ศูนย์ไม่ได้ว่าแปลว่าไม่มีค่าแต่ศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์
อ่า
อุ้ยแฟนต้าขอของขวัญหน่อย
เดี๋ยวนะ เจ้าหน้าที่ไปไหนไม่รู้อ่ะคือกดไม่เป็น เห็นไหม
นี่ครับเจ้าหน้าที่
เห็นสองบรรทัดสุดท้ายไหม
เห็นค่ะ
เห็นครับ
อ่า มันว่าไง หรือว่าเราจะเปิด
เรา
เราจะเปิดหน้าร้อยสิบสองดูพินอินก็ได้ อ่านนะ แต่เราจะเปิดหน้าร้อยสิบเอ็ดพินอินอยู่หน้าร้อยสิบสอง อ่าอ่านตามเราคือ我在一班
我在
พอจะ
ได้อีก
一班
我在一班
ก่อน
ได้
在一班。
แปลว่าอะไร
เอฉัน
ฉัน ฉันอยู่ห้อง ห้องอะไร
อยู่ห้องสาม
ห้องหนึ่ง
เอ้ยไม่
ปาน ก็เหมือน เหมือนเราใช่ไหม เรามีปออะไร สมมติปอ ปอห้าทับหนึ่ง
สาม
ปอห้าทับสอง อย่างเงี้ย เหมือนกัน
อ๋อฉันอยู่ห้องหนึ่ง
อ่า ใช่ ฉันอยู่ห้องหนึ่ง มีใครอยู่ห้องหนึ่งไหมยกมือขึ้น
ของผมอยู่ห้องสอง ของผมอยู่ห้องสอง
ผมอยู่ห้องสามครับ
หนูอยู่ห้องปห้าทับสองค่ะ อยู่ป
อ๋อ
ห้า
ผมปหกทับสองครับ
ปห้าทับสองค่ะ
อ่า อันนี้คือปีเตอร์พูดใช่ไหม
ผมป
เด๋อ
เจ็ดทับสามครับ
ปีเตอร์ตัว ปีเตอร์พูดบอกว่า ฉันอยู่ห้องหนึ่ง อันนี้ใจเออปาน อ่านตามเราซื้อค่ะ อันนี้
อันนี้
ใจ
ได้
ใช่
เออปาน
เออ
เออปา
อ่าอันนี้ แอนนี่อยู่ห้องอะไร
นี่อยู่ห้องหนึ่ง
อันนี้อยู่ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่ง
อ่ะ ปีเตอร์อยู่ห้องหนึ่ง อาหนีใจเออปาน เออแปลว่า
สอง
สอง แอนนี่อยู่ห้องอะไร ห้องสองใช่ไหม
อ๋อ
แสดงว่าเขาอยู่คนละห้องกันใช่ไหม เมื่อกี้เขาถามว่าเรียนกันกี่บทกี่บทใช่ไหม เพราะเขาอยู่กันคนละห้องใช่ไหม
ครับ
ครับ
เราคือจะกดตรงไหนเนี่ย หน้าจอมันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ
มัน มันขึ้นการเชื่อมต่อเครือข่ายแย่อะ
ใจเจียน
ใจ
คือเหมือนเน็ตมัน
นี่ก็ไม่แย่เลยเหรอครับ
เออแล้วมันก็มีตกลง
ใจ
สัญญาณเน็ตไม่ดีแน่เลยครับ ก็กดโอเคไปครับมีทางเดียว
กดตรงไหนอ่ะกดตรงกลางเนี่ยเหรอ ไหนเห็นรีโมทไหมตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ครับ ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ตรงไหน
กด black ครับกด black
เออเจ้าหน้าที่มาละ ถามเด็กกดตรงไหน
กดว่าเจ้าหน้าที่จะมานะครับ
อ่า
เจ้าหน้าที่ไปไหนมาครับ
อ่าได้ละ
เลยเลยมีปัญหาแล้ว
ตกใจหมดครับ
อ่า我有四门课
อุ้ยแม่
有ชื่อ
我有四门课。
อ่าฉันมีเรียนกี่วิชานะ 四
สอง
สองเหรอ
สาม
ชื่อนี่มันสี
สามสี่
แปลว่า
ไม่ใช่เหรอ
สี่
สี่ฉันมีเรียนสี่วิชา
เรียนอยู่สี่วิชา
อ่าฉันมีเรียนสี่วิชา他有三门课
ไทยตาเหมือน
三คืออะไร
สัตว์
สาม他นี่คือใคร
อันนี้เหรอ
ทานแปลว่าเขา
อ่า他นี่คืออันนี้ใช่ไหมคือแอนนี่ใช่ไหม
อันนี้เจ็ด
คือแอนนี่ใช่ไหม แอนนี่มีกี่วิชานะ
อันนี้มี
มีกี่วิชา
สามจ้า
สามวิชาถูกต้อง每个星期
สาม วิชา
อ่านตามหนังสือค่ะ每个星期
ไหนก็
每个星期。
อ่า每个星期ทุกๆสัปดาห์我们都อ่านตามหนังสือค่ะ
วอร์ม
我们都
我们都
我们都有
有
二十节课
เออ
二十
二十节课。
二
อ่า二十แปลว่า
ยี่สิบ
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 ทุกๆสัปดาห์พวกเราจะมีกี่วิชาเอ้ยมีกี่บทเรียน
บทเรียน
ยี่สิบ
ยี่สิบบทเรียนใช่ไหม ยี่สิบบทเรียน
ใช่ครับ
โอ้เขาเรียนสัปดาห์ละยี่สิบบทเรียนเลยโอ้เยอะเนาะ
ใช่ครับ
我们班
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 人
我们班เกิน
我们班人
太多
ใช่
เออ我们แปลว่าอะไรคะ
พวกเธอ
我ฉัน
พวกเรา
พวกเธอที่ไหนพวกเรา
พวกเรา
พวกเราทำไม
พวกเรา
ห้องเรียนปานแปลว่าห้องเรียนใช่ไหมหรือว่าชั้นชั้นเรียนของพวกเราทำไมเหรินเหรินแปลว่าอะไร
ใช่ 人
คน
คนไทแปลว่าอะไรนะ
คนไทย
เกินไปใช่ไหมตัวแปลว่ามากแปลได้ว่า
ห้องเรียนของเรามีคนมากเกินไป
ใช่ถูกต้องโย
有
十五个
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 学生
学生
学生แปลว่าอะไรคะ
เรียน
อ่านักเรียนใช่ไหมมีกี่คนที่ว่าเยอะๆเนี่ยมีกี่คนสิบเท่าไหร่
สิบห้า สิบห้า
สิบห้า สิบห้าคนถูกต้อง
เชี่ย คน
他们班
ห้านี่เยอะนะเนี่ย
พวกเขา
โรงเรียนนะ
他们班ก่อน
พวกเขาอยู่ห้อง
他们班人人少少แปลว่าอะไรคะตัวแปลว่าอะไรนะตัวแปลว่ามากใช่ไหมสาวว่าแปลว่าตรงข้ามกับมากก็คือ
อ๋อ
ร้อย
น้อยห้องของพวกเขามีคนทำไมมีคนน้อยจือโย
สิบเอ็ดเอ้ยสิบสอง
จือโย จือเออเกอมีค่ะมีกี่คน
หรือ
สิบสอง
สิบสองคนถูกต้อง
โอเคนะครับหมดเวลาแล้วครับเชื่อเสีย
หมดเวลาแล้วเหรอ
ได้เจียงบายบายแล้วครับ
ยังอีกห้านาที
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ห้านาทีนั้นทำแบบฝึกหัดที่เราซูชี้อะครับน่ะ
หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ
ไอ้ขวาล่างอะ
อ่าอ่าฮะอ่าใครทำข้อแรกดีน้องซิงน้องซิงทำข้อแรก
ผม ผมผมอันสองครับ ผมอันสอง
อาโอริโอข้อสอง
เย
ชมพู่ข้อสา
้
มข้อสี่เดี๋ยวเราซื้อเฉลยเอง
วู้
ข้อสี่เราคือทำครับ
ครับข้อสี่เราซื้อทำอ่ะน้องซิงข้อหนึ่งตอบอันไหนหนึ่งสองหรือสาม
เราเราไม่ได้เราเคยไม่ได้พูดเลยผมจะ
อ่ะเราต้องพูดก่อนใช่ไหมฐานเชี่ย อันนี้หานเจี้ย อันนี้เหิน
หาที่อันแรกครับอันแรกครับ
<laughs> ถูกต้อง
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
<laughs> อ่า ใครนะ โอริโอ ข้อนี้ใช่ไหม
โอ้ย โอริโอผมตอบอย่างเดียวครับผมตอบอะไรที่มันถูกมากครับเพราะผมเก่งครับตอบข้อไหนวะ
อ่าอันไหน อันไหนตอบอันไหน
ตอบข้อสองครับ
อ่านว่า
อ่านว่า อร่อยครับ
อ่านว่าอะไร
อ่านว่ายังไง
หยีฝ่า
หวีฝ่า
หยีฝ่าแปลว่าอะไรนะ ไวยอะไร
ไวยากรณ์ครับ
ไวยากรณ์ถูกต้อง อ่าชมพู่
ไวยทองครับไวยทองไวยทอง
ชมพู่ตอบข้อไหนคะ
ข้อ
อ่า ข้อ
เรียงมาเลยอ่ะเรียงมาเลย
ข้อสามค่ะ
ฮะ
หนึ่ง
ค่ะ
เรียง
ให้เราคืออ่านให้ฟังไหม
เขาบอกว่า เขาบอกว่าข้อสามครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ข้อสามเหรอ ข้อสามถูกต้อง อ่านว่าอะไรคะ
นี่อ่ะอ่านว่า
เที่ยว
เจ้าถูกต้องค่ะ เจ้าแปลว่า
เดียว
ตอนไหน
ตอนไหนที่ไหนอะไรอย่างไรโอ
ตอนเช้าเช้า
้ย
ไอ้ตอนเย็นผู้ผิดตอนบ่ายๆตอนบ่าย
ตอนบ่ายน้องซิงตอบถูกค่ะ อ่าข้อสี่
น้องซิงตอบถูก
ข้อสี่ตอบข้อสอง
ใช่ผมก็ตอบค่ะ
ๆผมก็ตอบครับตอบในใจครับ
ตอบในใจเลยเหรอ
ไม่ใจที่
อ่า เดี๋ยวเลิกแล้ว เสร็จแล้ว เลิกก่อนสองนาที อ่า มีอะไรไม่เข้าใจจะถามตรงไหนไหม
อ๋อมันอร่อยครับ
อะไรอร่อย
Delicious ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอริโออร่อยมากค่ะ